ครับสวัสดีครับวันนี้มา test รถนะครับ โตโยต้าอัลติสจากประจวบนะครับคันนี้ลูกค้ามากับอาการอะไรบ้างครับตอนแรก
ตอนแรกก็มี รอบเดินเบาแล้วสั่นครับ
เหยียบไม่ค่อยขึ้น
แล้วก็เหยียบไม่ออก
ครับวันนี้เรามาดูนะครับเป็น โตโยต้าที่ CNG นะครับอาการเครื่องยนต์สั่นสะดุด คันนี้ลูกค้ามาจากประจวบนะครับก็นัดหมายเข้ามาเปลี่ยน หัวฉีดใหม่นะครับเป็นหัวฉีดแก๊ส CNG โรงงาน
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากเราแก้ไขแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ
แท้ CNG โรงงานเลยนะครับ
ครับตอนนี้ทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับคันนี้เปลี่ยนหัวฉีดไป โตโยต้าอัลติสจากประจวบนะครับ คันนี้ตอนมาก็คือเข้าแก๊สสั่นเหมือนจะดับนะครับคันนี้ตอนนี้ทำการเปลี่ยนหัวฉีดเรียบร้อยลูกค้าไปลองแก้มาแล้วเป็นที่หัวฉีดนะครับ มา test รั่วนะครับ ตอนนี้ก็ test รั่วเรียบร้อยนะครับ ไม่มีฟองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไป test รถกันนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มา test รถนะครับ โตโยต้าอัลติสจากประจวบนะครับคันนี้ลูกค้ามากับอาการอะไรบ้างครับตอนแรก
ตอนแรกก็มี รอบเดินเบาแล้วสั่นครับ แล้วก็เหยียบไม่ออกใช่ครับ
เหยียบไม่ค่อยขึ้น เป็นมานานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับประมาณ2-3 เดือนแล้วครับ
เป็นมา 2-3 เดือนนะครับตอนนี้เปลี่ยนหัวฉีดแล้วเป็นไงบ้างครับ
ดีขึ้นเลยครับก็คือไม่มีอาการที่มาเลยเหยียบได้ปกติ
เหมือนขับน้ำมันปกติใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับแก๊สอันนี้เป็นแก๊สนะครับแต่ขับนิ่มปกตินะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ